ระลึกนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อโสธรที่เคยอนุเคราะห์อะไรอย่างด้านส่วนหนึ่งก็คือด้านจิตใจ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและได้เดินทางมาไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรกของการปฏิบัติหน้าที่ของนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราได้เดินทางไปกราบขอพรหลวงพ่อโสธร ซึ่งขณะนี้กรมศิลปากรได้ร่วมกับคณะกรรมการวัดหลวงพ่อโสธร อยู่ระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายนศกนี้จากนั้นจึงได้เดินทางไปกราบพระราชภาวนาพิธาน
มาโชคดีหน่อย
เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารและเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ด้วยความผูกพันส่วนหนึ่งก็ ระลึกนึกถึงบุญคุณของ
หลังจากนั้นได้เดินทางไปกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อจากนั้นเดินทางไปที่ชั้นหนึ่ง ห้องสำนักงานคลังจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อกราบพระพุทธนวราชบพิตรและพระแสงราชศาสตรา ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งใน สิบสอง จังหวัดที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ ห้า ขณะนั้นจังหวัดฉะเชิงเทรามีสถานะเป็นมณฑลปราจีนบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา